ไปดู 3 กุนซือจากพรีเมียร์ลีกที่ออกมากล่าวอำลาเจอร์เก้นคล็อปป์หลังเจ้าตัวนั้นก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลแบบสุดช็อกเมื่อวานที่ผ่านมา ส่วนแต่ละคนจะพูดถึงเจอร์เก้นคล็อปป์ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ คนแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเอริกเทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายกย่องการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปป์และเจ้าตัวเข้าใจดีถึงเหตุผลที่บอสใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลตัดสินใจอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเอริกเทนฮากบอกเอาไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพรีเมียร์ลีกเลย เขาสร้างยุคสมัยเอาไว้ที่นี่ เขาสร้างสโมสร เขานำพาสโมสรกลับไปยังที่ที่พวกเขาสมควรจะอยู่ ซึ่งเราต้องร่วมยินดีกับเรื่องนั้น เขาทำงานได้น่าทึ่งมากๆที่ลิเวอร์พูล ผมคิดว่ามันเป็นทั้งเรื่องของการสร้างทีม การไปให้ถึงเป้าหมาย แต่ก็ยังต้องผ่านช่วงเวลาที่ผิดพลาด และผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วย เพราะว่าพรีเมียร์ลีกมันเข้มข้นมากๆ เมื่อคุณอยู่ที่นั่นถึง 9 ปี มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน ซึ่งผมเข้าใจได้ในเรื่องนั้น และนั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่เขาอธิบายเอาไว้ในการก้าวลงจากตำแหน่ง ทางด้านมาริซิโอ โปเชตติโน กุนซือของทีมสิงห์บลูเชลซี ก็ได้ออกมายอมรับว่าเขาช็อกกับการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปป์ที่จะอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ โดยโปเชตติโนบอกเอาไว้ว่า ผมตกใจมาก ผมเห็นข่าวแล้วมันเศร้าจริงๆนะ เพราะตอนที่ผมถูกไล่ออกจากสเปอร์ ข้อความแรกที่ผมได้รับก็มาจากคล็อปป์นั่นเอง ผมยังไม่ได้ส่งข้อความกลับไปหาเขาเลย แต่ผมจะขอบคุณเขาในวันพุธนี้ที่เราต้องเจอกัน เราจะคิดถึงเขาแต่เราก็ควรยอมรับ ถ้าหากความปรารถนาของเขาคือการพักผ่อน มันคือข่าวเศร้า เพราะ character ที่ยอดเยี่ยม บุคคลที่ยอดเยี่ยม โค้ชที่ยอดเยี่ยม บอลอังกฤษจะคิดถึงเขา และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลด้วย ส่วนเป๊ป กาดิโอลากุนซือของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาบอกลาคู่ปรับของตัวเองแบบติดตลกว่าเขาคงจะนอนหลับได้ดีขึ้นเมื่อเจอร์เก้นคล็อปป์อำลาลิเวอร์พูลไป แต่อย่างไรก็ตามเขามั่นใจว่ากุนซือชาวเยอรมันจะไม่ลาวงการอย่างถาวรแน่นอน โดยเป๊ปบอกเอาไว้ว่า ผมคงจะนอนหลับสบายขึ้นนะ เพราะว่าก่อนเกมที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลผมมักฝันร้ายอยู่เสมอ แน่นอนว่าเราจะคิดถึงเขา มันเป็นข่าวช็อกสำหรับทุกคน ในฐานะแมนเชสเตอร์ซิตี้เราจะสูญเสียบางสิ่ง เราไม่สามารถกำหนดช่วงเวลาของเราโดยไม่มีเขาหรือลิเวอร์พูลได้ เขาเป็นคู่แข่งที่ดีที่สุดที่ผมเคยเผชิญหน้ามาในอาชีพพรีเมียร์ลีกจะคิดถึงความสามารถพิเศษและบุคลิกของเขา ผมขออวยพรให้เขาโชคดี เขาจะกลับมา ผมรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆ บางทีอาจจะในอีก 10 ปีข้างหน้าเมื่อเขาชาร์จพลังงานเต็มที่แล้ว บุคลิกนี้จะกลับมาให้เราเห็นกับทีมชาติเหรอ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ 9 ปีกับที่เดิม บางทีเขาคงอยากถอยกลับไปเพื่อหายใจโล่งๆสักนิด ที่บาร์เซโลนาผมก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้น แต่ฟุตบอลต้องการบุคลิกแบบเขา หวังว่าฤดูกาลหน้าเราจะมีเวลาออกไปทานดินเนอร์ด้วยกันนะ และสำหรับเจเกนคล็อปกับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรติดค้างกันเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าคล็อปเนี่ยพาลิเวอร์พูลได้แชมป์มามากมายก่ายกองเลยทีเดียว แถมในฤดูกาลนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้น 4 แชมป์อีกต่างหาก และมีโอกาสเกิดขึ้นจริงด้วย หลังจากเจ้าตัวประกาศอำลาสโมสรไปเนี่ยแฟนบอลก็เสียใจแหละ แต่หลังจากนี้ทุกนัดจะเชียร์กันสุดพลัง นักเตะในทีมเองก็จะเล่นสุดพลังเพื่อเจเก้นคล็อปเช่นกันครับ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันของหงแดงลิเวอร์พูลกับเจเก้นคล็อปในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะ 48 คะแนน หลังจากนี้ใครเจอกับลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นในแอนฟิลด์หรือว่านอกบ้านนะ บอกได้คำเดียวเลยว่าเตรียมรับมือให้ดีกับเสียงเชียร์อันดังกึกก้องกับพลังงานมหาศาลของลูกทีมเจเก้นคล็อปในสนามที่จะวิ่งสู้ฟัดที่จะทำเพื่อเจ้านายก่อนจะอำลากันไปหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอน โอ้โห ไม่อยากนึกสภาพเลย แดงเดือดในโอลด์แทรฟฟอร์ดกูจะรอดไหมเนี่ย และถึงแม้ว่าพี่อ้นจะเป็นเด็กผีนะ แต่เมื่อวานนี้ก็ตั้งตัวรับกับข่าวของเจเก้นคล็อปไม่ทันจริงๆ โอ้โห ช็อกเหมือนเด็กหง แต่ว่าเด็กหงหลายคนเนี่ยอาการหนักเลยก็ใจเย็นๆนะ สรุปสุดท้ายยังไงก็ต้อง move on กันไปให้ได้ หลังจากนี้ในทุกๆนัดเด็กหงใส่เต็มที่เลยครับ เชียร์กันให้ลั่นเลยครับ สุดท้ายแล้วครับกับเจเก้นคล็อปอีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่นัดเท่านั้น และหวังเหลือเกินว่าในฤดูกาลนี้เจเก้นคล็อปและลิเวอร์พูลจะสร้างผลงานที่ดีเพื่อสั่งลากันแบบสวยๆอีกสักรอบหนึ่งนะ เอาใจช่วยเด็กหงทุกคนนะครับ คิดเห็นยังไงกับการอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ของเจเก้นคล็อปก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ